ระวังรถมอเตอร์ไซค์พัง ถ้าไม่เปลี่ยนสายพาน สายพานมอเตอร์ไซค์จำเป็นต้องเปลี่ยน และรู้หรือเปล่าว่าต้องเปลี่ยนตอนกี่โล อย่าบอกนะว่าคลิปนี้ ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้เอ๋ยจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงจำเป็นต้องเปลี่ยนสายพานรถมอเตอร์ไซค์และสายพานที่เอ๋ยจะพูดถึงคือสายพาน Mitsuboshi สายพานรถ automatic คุณภาพจากประเทศญี่ปุ่น ว้าว อย่าเพิ่งปิดค่ะ คลิปนี้สาระล้วนๆ สายพานเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆของรถมอเตอร์ไซค์ เพราะถ้าหากว่าเราใช้รถไปสักพักสายพานเนี่ยอาจจะเสื่อมหรือว่าขาดได้ และที่สำคัญนะคะ เราควรที่จะต้องตรวจเช็คสายพานรถทุกๆ 8,000 โล แล้วทำไมต้องเป็น Mitsuboshi ด้วยอ่ะ เข้าเรื่องเลยละกัน
เพราะ Mitsuboshi แบรนด์สายพานรถที่มีประสบการณ์การผลิตสายพานยาวนานกว่า 100 ปี และไม่เคยที่จะหยุดพัฒนาเพื่อที่จะเป็นสายพานอันดับต้นๆ ที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพ ความเที่ยงตรง และคุณภาพสูง
สายพาน Mitsuboshi จะมีโลโก้ดาว 3 ดวง ซึ่งหมายถึงคุณภาพสูงสุด ความเที่ยงตรงสูงสุด สมรรถนะสูงสุด ถ้านึกถึงหัวเทียน แบรนด์ที่นึกออกเร็วๆคือแบรนด์อะไร NGK ซึ่งบริษัทสยามนิเทระเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายหัวเทียน NGK และก็ยังได้จำหน่ายสายพานสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ Mitsuboshi ด้วย
และยังเป็นสายพานคุณภาพเทียบเท่า OEM แต่ราคาย่อมเยาวกว่า แถมมีรายการสายพานครอบคลุมเกือบทุกรุ่น ทุกแบรนด์ชั้นนำ ซึ่งปกติแล้วนะคะ สายพาน Mitsuboshi เป็นบริษัทสายพานติดรถของแบรนด์รถยนต์หลาย ๆ ยี่ห้อ รวมถึงสายพานของโรงงานอุตสาหกรรมต่าง ๆ ก็จะใช้ Mitsuboshi เพราะฉะนั้นไว้ใจได้แน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับสายพาน Mitsuboshi เดี๋ยวนั่นมันบทฉัน และสำหรับสายพาน Mitsuboshi ก็ครอบคลุมทั้งรถเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ ไปจนถึงรถที่มีเครื่องยนต์ขนาดเล็ก และก็มีด้วยกัน 2 แบบก็คือ
RCVS คือสายพานขับสำหรับระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติในเครื่องยนต์ CVT จะมีฟันด้านเดียวเหมาะกับเครื่องยนต์ขนาดเล็กถึงขนาดกลาง DCVS คือสายพานขับสำหรับระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติในเครื่องยนต์ CVT มีฟัน2ด้านเหมาะสำหรับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่กำลังสูง
แล้ววันนี้ก็ถึงเวลาลอง test ระบบแล้ว อ่ะ เอาไปลองขี่
เวสป้า จริงๆ แล้วสำหรับการเปลี่ยนสายพานรถนั้นนะคะ ควรตรวจสอบสภาพของสายพานที่ระยะขับทุกๆ 8,000 กิโล และควรเปลี่ยนสายพานทุกๆ 20,000 กิโลเมตร
ถ้าเกิดว่ารถเนี่ยมีเสียงดังผิดปกติออกตัวได้ช้า หรือว่าอืดตอนขับเร่งแซง ควรเปลี่ยนสายพานใหม่ทันที เพื่อป้องกันอุบัติเหตุหรือว่ารถพังค่ะ ที่สำคัญสำหรับใครที่ชอบขับรถแบบกระชากต้องระวังให้ดี เพราะอาจจะทำให้สายพานเสื่อมหรือชำรุดได้
และสำหรับสายพานที่เสื่อมสภาพดูง่ายๆเลยคือ ท้องสายพานแตก เนื้อสายพานร้าว หรือสายพานสึก เชือกหลุดร่อน ฟันด้านข้างของสายพานบวม มีความไม่สม่ำเสมอ
ซึ่งถ้าเราใช้สายพานไม่ได้คุณภาพ เสื่อมสภาพต่อไป อาจทำให้สายพานขาดรถวิ่งต่อไม่ได้ ที่สำคัญไม่คุ้มค่าซ่อมบำรุงแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือสายพาน Mitsuboshi สายพานรถที่ใช้กับรถ automatic ได้หลากหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น Honda นะคะ อย่างเช่น Forza Scoopy i Click หรือว่า ADV ส่วน Yamaha นะคะก็ได้ทั้ง Fino X-Max Grand Filano เป็นต้น นอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้ถึง Suzuki แล้วก็ Vespa ด้วยนะจ๊ะ สายพาน Mitsuboshi มาตรฐานเดียวแท้กับของที่ศูนย์นะคะ การยึดเกาะ การเสียดสี ความยืดหยุ่นทำได้ค่อนข้างดี ถ้าคุณเป็นคนรักรถ และไม่อยากให้รถพัง อย่าลืมตรวจเช็คสายพานรถอย่างสม่ำเสมอนะคะ สายพานที่ยืดหยุ่น ทนทาน อัตราเร่งดี ต้องสายพาน Mitsuboshi เท่านั้น สนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ Facebook สยามนิเทระได้เลยนะจ๊ะ